ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์ จากขนมจีนบุฟเฟ่บ้านลุงเมืองอำเภอลานสกา รถเมย์ก็ขอเอาใจคนรักสุขภาพกันสักหน่อย พาไปชิมน้ำเต้าหู้แปดเซียนกระทะทอง ร้านนี้เขาเป็นร้านขวัญใจของคนคอนเลยทีเดียวค่ะ มาปักใต้บ้านเราคุณผู้ชมอาจจะนึกถึงโรตีราดนมสักแผ่น กินคู่กับชาชักที่สามารถหากินได้ทั่วเมืองใต้ แต่ถ้ามาเมืองนครศรีธรรมราช ก็อยากจะแนะนำอีกร้าน ชื่อร้านน้ำเต้าหู้แปดเซียนกระทะทองค่ะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำเต้าหู้และขนมหวานเป็นที่สุด
น้ำเต้าหู้แปดเซียนทำไมต้องแปดเซียนนะคะ
แปดเซียนใช่ค่ะ อ่ามันมีเครื่องแปดอย่าง
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีงาบอนค่ะ เป็นบัวลอยไต้หวันทำจากงาดำค่ะ แล้วก็มีแห้ว มีถั่วแดงค่ะ ลูกเดือยค่ะ พุทราค่ะ เป็นบัวค่ะ แปะก๊วย แล้วก็รากบัวค่ะ
ใส่รวมกันเลย
ใช่ค่ะ ร้อนได้เย็นได้ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีอีกมากมายบัวลอยน้ำขิงแปะก๊วยเต้าทึงแล้วก็บัวลอยธรรมดาก็มีอันนั้นคือเครื่องของ
เครื่องของสามารถเลือกกินกับเต้าหู้ได้ค่ะ
น้ำเต้าหู้กระทะทองมีสองสาขานะคะในนครกระทะทองก็คือมีเครื่องเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีหลายเมนูค่ะ มีทั้งร้อนและเย็นค่ะ เต้าถึงเย็นก็มีค่ะ
ประเภทเครื่องต่างๆที่ทานเป็นเหมือนแบบว่าน้ำแข็งใสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะ ว่าของเขาเครื่องแน่นเครื่องเยอะจริงๆ รีวิวเนี่ยเพียบเลย ใครมาเมืองคอนแนะนำเลยค่ะ ว่าต้องแวะ เพราะมีเมนูหลากหลายให้ได้เลือกสั่งกินกันค่ะ ทั้งน้ำเต้าหู้ เต้าทึง เต้าหวย และเมนูโปรดของหมวยเล็กนั่นก็คือ
อันนี้
เป็นบัวลอยไข่หวานน้ำกะทิค่ะ
อ๋อนี่
ใช่ค่ะ
หนูชอบกินอย่างนี้ค่ะ
<laughs> บัวลอยไข่หวานน้ำกะทิ
ไข่เศษๆเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
อ๋อใส่เป็นถ้วยแบบนั้นได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้ากลับบ้านเป็นแก้วค่ะ สถานีก็เป็นถ้วย แล้วก็มีเมนูด้านนี้เป็นเมนูร้อน
โอ้ยเมนูเยอะมากจริงๆอ๋อน้ำเต้าหู้ก็ใส่ไข่ได้เหรอคะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยค่ะ ใส่ทุกๆอย่าง
นอกจากจะมีบัวลอยไข่หวานที่เป็นแป้งเม็ดเล็ก ๆ แล้ว ที่ร้านนี้เขายังมีบัวลอยไส้ลูกใหญ่ ๆ ให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองอีกด้วยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า สี ห้า ไส้ค่ะ ทางร้านเขาจะทำกันใหม่ๆ ต้มกันสดๆที่ร้าน คุณผู้ชมจะกินแบบใส่น้ำขิงก็ได้ หรือจะลอยในน้ำเต้าหู้ก็ดี เลือกตามใจชอบได้เลย
มีบัวลอยไส้ด้วยค่ะ
อ๋อบัวลอยไส้โอ้สีสวยจังเลยคุณแม่
บัวลอยมีห้าไส้ค่ะ สีเหลืองเป็นลาวาไข่เค็มค่ะ
โอ้ว้าว
สีชมพูเป็นเผือกค่ะ สีเขียวเป็นถั่วแดงค่ะ สีขาวเป็นงาดำค่ะ สีดำเป็นชาเขียวค่ะ
โอ้ตายแล้วมีไส้ด้วยค่ะ
บัวลอยลูกใหญ่ๆไส้แน่นๆ สีพาสเทลสวยงามน่าเอ็นดูสำหรับบัวลอยจะเลือกใส่น้ำเต้าหู้ น้ำลำไย หรือน้ำขิงร้อนๆ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
บัวลอยห้าสีน้ำขิงนะคะ เราจะลองกินสีเหลืองที่มันเป็นไข่คัสตาร์ดลาวา ลองสิ เพราะว่าอันอื่นอาจจะแบบเคยเห็นบ้างแต่อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยทีเดียว ไส้มันเหมือนไอ้ขนมปังไอ้ซาลาเปาไข่เค็มลาวา แต่พอดีอันนี้มันมาอยู่ในน้ำขิง อืม อันนี้เป็นสไตล์แบบนุ่มละมุนนะคะ แป้งบัวลอยเขานุ่มมาก แล้วไส้จะแบบว่าหอมๆละมุนละมุนอมแล้วละลายในปากไปเลยอ่ะ งั้นน้ำขิงจะแบบว่า มีกลิ่นหอมๆ ไม่หวานเกินไป อร่อยอยู่ค่ะ ดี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  ไส้ถั่วแดงเป็นแบบนี้ อันนี้ถั่วแดง อืม ไส้ทุกอันข้างในคือแบบว่า เขาแบบปั่นมันละเอียดแบบ มันก็เลยแบบว่าอมๆมันก็จะให้มีความแบบหอมๆจากกลิ่นรสชาติต่างๆที่อยู่ในนี้ค่ะ อันนี้ไส้เบสิกพื้นฐานต้องมี อืมงาดำหอมมาก ดีงาม รถเมย์จะลองกินน้ำเต้าหู้แปดเซียน อืม น้ำเต้าหู้หอมอร่อยมาก แล้วก็ใส่พวกเครื่องลงไปต่างหาก อืม พอใส่ลงไปทีหลังมันมันกำลังดีเนาะ มันไม่หวานเกินไปค่ะ ส่วนใหญ่เครื่องจะหวาน แต่น้ำตัวเบสมันจะแบบเต้าหู้ก็ไม่หวานมาก น้ำขิงก็จะไม่หวานมากอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเต้าหู้แปดเซียนกระทะทอง ราคาเริ่มต้นหลักสิบค่ะ ใครอยากจะ mix and match ยังไงได้หมดทางร้านจัดให้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมแวะไปชิมความอร่อยกันได้นะคะ ทั้งเมนูแปดเซียน และบัวลอยห้าสีแบบนี้
ที่นี่คือตลาดสินค้าประมง คนที่นี่เขาจะเรียกกันว่าตลาดคนรวย ปลาอะไรนี่
ส่วนมากที่นี่เขาจะเรียกปลาลิ้นหมา
อ๋อ มันแบนๆน่ะ
ใช่
ลิ้นหมา
บางที่ก็ก็เรียกปลาสองหน้า
อ่า
นฤพรขนมจีนเส้นสดอร่อยที่สุดในจักรวาล
พรขนมจีนเส้นสดอร่อยที่สุดในจักรวาล
พูดง่ายมันเหมือนความรักเกิดในตลาดสดอะ
ซึ้งนะ
ตลาดสดพระรามสี่